ความสำคัญในการตรวจวัดคุณภาพอากาศ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านกลับมาพบกันอีกแล้วกับบทความน่ารู้เกี่ยวกับ safety นะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับความปลอดภัยต่างๆ วันนี้เราจะมาพูดถึงความสำคัญในการตรวจวัดคุณภาพอากาศกันครับ อากาศที่อยู่ภายในอาคารหรือสถานที่ต่างๆนะครับล้วนมีความสำคัญเป็นอย่างมากหากในอาคารมีคุณภาพอากาศที่ไม่ดีนะหรือมีสารพิษตกค้างอยู่ ย่อมเกิดอันตรายเกาะต่อผู้ที่อยู่ภายในอาคารนะครับ หรือผู้ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงเหล่านั้นนะครับ ซึ่งตามกฎกระทรวงกำหนดมาตรฐานในการบริหารและจัดการด้านความปลอดภัย ชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานจำเป็นต้องตรวจ ควบคุมคุณภาพอากาศนะครับ ให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม สาเหตุที่ทำให้อากาศไม่ดี 1. การออกแบบโครงสร้างอาคารไม่เหมาะสมนะครับทำให้ระบบหมุนเวียนอากาศไม่ดีพอนั่นเองนะครับทำให้เวลาเมื่อเกิด สารพิษหรือ อะไรก็ตามนะครับ ที่อาจจะมาจากที่ต่างๆนะครับ มันไม่สามารถไหลเวียนออกไปได้นะ มันกลายเป็นว่ามันถูกกักอยู่ใน อาคารนั้นนะ 2. การจัดสถานที่ทำงานของพนักงานออฟฟิศใกล้กับแหล่งผลิตที่อาจจะมีฝุ่นสารเคมี ต่างๆฟุ้งกระจายอยู่บริเวณรอบ นั้นนั่นเองนะครับ 3. การไม่ทำความสะอาดหรือขาดการซ่อมแซมช่องระบายอากาศนะครับทำให้ไม่สามารถระบายอากาศได้ดีเท่าที่ควรนะทำให้เวลามันมีสารพิษที่อาจจะเกิดจากการผลิตของตัวที่ทำงานเองนะครับซึ่งผลิตอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแหละนะจนก่อให้เกิดสารพิษเหล่านั้นแต่มันไม่สามารถที่จะระบายไปที่อื่นได้หรือไม่สามารถที่จัดการ ไปได้นะครับมันกลายเป็นว่า กลายเป็นจุดบอดนะกลายเป็นจุดบอด ผลกระทบที่เกิด นะครับจาก อากาศที่ไม่ไหลเวียนนะครับหรือสารพิษนะครับที่ตกค้าง อันได้แก่ 1 หากอากาศปะปนไปด้วยมลพิษมากเกินไปอาจจะมีผลต่อระบบทางเดินหายใจของผู้ปฏิบัติงานนะครับย่อมเกิดอันตราย 2. ผู้ปฏิบัติงานนะครับผู้ปฏิบัติการอาจเป็นลมหรือหมดสติ ขาดออกซิเจนขึ้นได้นะแล้วก็ถึงขั้นเสียชีวิต เครื่องมือที่ใช้ในการตรวจสอบสภาพอากาศนะครับ นะตัวเครื่อง Canomax นะครับ 6710 เป็นอุปกรณ์สำหรับการตรวจวัดการระบายอากาศนะและการไหลเวียนของช่องระบายอากาศต่างๆนะครับส่วนตัวเครื่องนี้นะจะเป็นอุปกรณ์เครื่องวัดความชื้นภายในอากาศนะครับ ช่วงวัดความชื้นจะอยู่ 0 ถึง 100% RH นะครับอุปกรณ์ -10 องศา จะแสดงค่า RH T TD TW A X H นั่นเอง นะครับ และนี่คือข้อมูลนะครับในการตรวจวัดสภาพอากาศแล้วก็ทำให้ท่านได้ รับรู้ว่านะครับ สภาพอากาศที่ดีย่อมส่งผลต่อการทำงานด้วยเช่นกันและในทางกลับกันสภาพอากาศที่ ไม่ดีนะครับย่อมเกิดอันตรายนะนั่นเองนะครับ สนับสนุนบทความโดยบริษัท PDS International ประเทศไทยจำกัด www.pdsthailand.com ผู้จัดจำหน่ายอุปกรณ์เซฟตี้และอุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลทุกประเภทครับ